สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีทุกๆ ท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลข แบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาของแอดบราวนี่มาฝากเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดบราวนี่นำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขไปชมตัวเลขก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเพิ่นนำ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วนี่ก็เข้าสองทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เลขมีอยู่หกตัวหกหาง เลขน่าชมน่าติดตามอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ตัวงวดประจำวันที่ 16 เดือนพฤศจิกาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตัวอยู่ซ้ายมือมันอาจสิตัวเลขขึ้นเป็นตัวสีแดงให้นำค่ะพี่น้องค่ะ 67 68 69 77 78 แล้วก็ 79 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลขบ่หลายตัว ส่วนมากสิมาบนค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่างวดที่แล้วนี่ ฟลุกได้ล่างพร้อม เข้าเทิงล่างเทิงบน ขอบคุณเจ้าของข้อมูลอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเป็นของลุงแป้นค่ะพี่น้องค่ะ ลุงแป้น อันนี้งวดเก่าเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ งวดเก่านี่เข้าหาสามตัวโต๊ด ล่างก็เข้า บนก็เข้า เอามาให้เบิ่งทั้งงวดใหม่งวดเก่าเด้อค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลลุงแป้นนำ อันนี้เป็นงวดวันที่ 16 ค่ะพี่น้องค่ะ งวดวันที่ 16 นี่สิมาบ่ แล้วก็มาชน 67 76 เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เลขสามตัวก็ 856 56 92 67 26 สามตัวให้สองหางอีกอะ 854 แล้วก็ 426 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เลขให้ฟรีเด้อค่ะ สำหรับลุงแป้น ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดลุงแป้นนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ลงให้วันที่ 4 แต่ว่าอีวันเขาก็สิลงให้มื้อนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลอีกครั้งหนึ่งค่ะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเป็นของแอดตามล็อก แอดตามล็อกนี่ก็เข้ามาห้างวดหกงวดแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ งวดที่แล้วนี่ก็เข้า 51 ตรงๆ เลขเก้าหางเก้าตัว เข้าบนตรงๆ ค่ะพี่น้องค่ะ แอดนี่บ่ชนกับสองแอดที่ผ่านมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สองแอดก่อนหน้านั้นบ่ชนลุงแป้น แล้วก็บ่ชนแอดบราวนี่เนาะค่ะเนาะ เลขของแอดตามล็อกนี่ก็สิมี 18 88 แล้วก็ 08 89 19 09 82 12 แล้วก็ 02 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆ แอดทุกๆ ท่านเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นำแน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 จ้า เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ